เฟสอีก หันหน้าให้ โดนครับโดนครับโดนครับ วันนี้มาเลาะคลองมะขามล้มครับ คลองเส้น มะขามล้มครับ ก็ เป็นถนนยาวเลยครับไปทะลุไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวเราวิ่งดูครับวิ่งสำรวจดู แดดเดี๋ยวออกเดี๋ยวหุบอีกแล้วไม่ได้เรื่องเลยครับบรรยากาศไปครับ ทับทิม เรียบร้อย เรียบร้อย ไอตัวแดง ทับทิมคลอง ตัวรุ่นๆ มันยังมีอีกตัวหนึ่งสีดำๆหน่อย <coughs> แดงแป๊ดเลยครับ ขี่มาถึงใครก็ต้องเห็นครับ แดงซะขนาดนี้ <laughs> แดงซะขนาดนี้ แดงแป๊ด โอ้ย เกือบข้าม ตัวกำลังกินครับ ไม่เจอมานานครับทับทิม ไม่โดน ตัวนี้ตัวดัง โอ้ยไม่โดน ไอ้ช่อนไอ้ช่อน ตะแคงข้างเลย ไม่โดน ไม่โดน โอ้โหโอ้โห จ๋อโดน ตัวสวยอยู่ บานเลย อุ้ย ลบแล้ว สลิด สลิดปลานิล โอ้ยสลิดตัวใหญ่ สลิดตัวเบ้อเลย เดี๋ยวดูดีๆ สลิด โดนนะ สลิดตัวใหญ่ อ้าวหลุดไปแล้ว นั่นตัวขาวๆนั่น ยิงใต้น้ำแม่งเลย ไม่ยอมจิบ โอ้สองตัว สองตัวสองตัว สองตัว สองตัวโอ้ยตัวใหญ่สลิดตัวใหญ่ นั่น ไม่ยอมจิบครับยิงใต้น้ำเลย อีตัวแรกมันนิ้นขาดเลย ไข่เต็มท้องเลยฮะ วิ่ง โดนโดน โดนเปล่า โดนโดนโดน สลิดไข่สลิดไข่อ้าว อ๋ออยู่ สลิดไข่สลิดไข่ โอ้โหสลิดไข่ท้องขาว ไข่ปิบเลยครับ ท้องใสเลย ลงอีก โอ้ย โดดไปละ กระดิน พลิกท้องข่าวแวบ เรียบร้อย ไอตัวขาว สลิดไข่โอ้ เรียบร้อยกี่ตัวเนี่ย คู่แต่โอ้ไม่ใหญ่แต่ก็ไข่ ท้องเหลือง นู่นขาวแงเลย โดนไม่ขึ้นจะขึ้นก็ไม่ขึ้น โอ้ยบานเลย หลุด ตรงนี้มันตัวเล็กยังไงเนี่ย โอ้ ไซส์ไม่ใหญ่ บานเลย โอ้โห ขาวเลย ไม่ถึงอะ โหใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ยิงไม่ถึง โหบานเลย ไม่ไปด้วย อยู่ตรงนั้นเลย โคตรลึก โอ้ยโคตรลึก หินหลุมครับ เฟสอีก หันหน้าให้ โดนครับโดนครับโดนครับ นี่หลุมโอ้โห นี่หลุม โหยรอจนมันตะแคงครับ ไม่รู้โดนดีเปล่าครับ ลึกครับ นอนอยู่ก้นนะครับ เนี่ยเกินศอกครับ ไม่รู้เข้าดีเปล่า ฝนลงแล้ว ฝนไล่มาอีกแล้ว เข้าหลังโอ้ย เข้าหลังเข้าหลัง เกือบข้ามครับ ลงไปเอาครับ โอ้ยเกือบโลครับ โอ้ยเข้าหลังออกท้อง เข้าดีเข้าดี เข้าดีเข้าดี เข้าดีโอ้ยเข้ากลางตัว นี่ครับรอมันตะแคงซ้าย หนีฝนกลับมายังมาได้ตัวใหญ่ครับ7 ขีดได้อุ้ย7 ขีดได้ครับ นี่6-7 ขีด ตัวสวยเลย ไอช่อนมาครับไอช่อนมา ไอช่อนมา ปลดยังไม่ทันเลยยังไม่ได้ปลดเลย หายไปแล้ว ฝนก็มามืดเลยครับนั่นน่ะตรงนั้นตกแล้ว ตกแล้วแล้วลมก็พยังพายุเลยเพนแล้วครับ วันนี้ ดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจครับ ก็ยังดีครับได้มานิดหน่อยครับเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านครับไปครับ กลับบ้าน ผลงานวิ่งรอบเลยครับวันนี้วิ่งอ้อม อำเภอเลยครับ ก็ได้มาเท่านี้ครับ กลับมาถึงบ้านนะครับฝนลงแซ่เลย ดีไม่เปียกครับทันพอดีพอถึงเข้าบ้านก็ ลงซ่าเลย ก็ ไปตั้งแต่ออกไปมะขามล้มแล้ววนกลับมา วัดดาวครับมาได้วัดดาวตัวเดียวครับ ยิงไม่ถูกไม่ค่อยถูกครับมันมองไม่เห็นปลา วัดดาวปลามันจะอยู่ลึก ก็ได้สลิด ได้ปลานิลได้ทับทิม ได้มา3ยี่ห้อครับมีแต่ตัวแบนๆครับ3ยี่ห้อ3สีเลย ก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามครับพรานปลาซุ่มยิงครับผม